โอเคครับเพื่อนๆสรุปว่านะครับผมปั๊มไป5ครั้งต่อการที่กด1ครั้งโฟมที่เราใช้ล้างรถในปริมาณปกติก็คือ5ฝาบวกน้ำ25ฝานี่คือปริมาณที่ผมใช้ล้างในการผสมในถังนะครับผสมกับน้ำแล้วก็ใช้ฟองน้ำจุ่มถูเลยนะครับเพียงพอต่อการล้างรถเก๋ง1ครั้งนะครับแต่ว่าพอเรามาฉีดกระถังเนี่ย อันนี้ผมลองวันนี้นะ เสียงดังเพื่อน อันนี้ผมก็เพิ่งลองวันนี้นะเพื่อนๆสรุปว่านะครับมันใช้ตัวโฟมเนี่ยค่อนข้างที่จะเปลืองนะเพื่อนๆต่อการที่เราจะมาฉีดเป็นโฟมอย่างเงี้ย1ครั้งนะครับเป็นโฟมดีไหมเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวนี้ขึ้นอยู่กับอุปกรณ์นะเพื่อนๆแล้วก็ปั๊มไป5รอบนะผมรู้สึกว่า สำหรับผมนะผมว่ามันเหนื่อยกว่าการจุ่มแล้วถูเลยง่ายกว่าเยอะนะครับไม่ต้องมานั่งปั๊มให้มันปวดแขนถ้าใครมีเป็นเครื่องฉีดน้ำแรงดันกระป๋องฉีดโฟมเนี่ยแบบนั้นง่ายกว่าอันนี้สำหรับผมนะเพื่อนๆผมรู้สึกว่าสำหรับผมไม่ work แต่ว่าเพื่อนใครถ้าชอบนะครับหรือว่าใช้น้ำยายังไงแล้วมัน work สำหรับเพื่อนๆก็อันนี้ก็แล้วแต่คนชอบนะแต่ส่วนตัวผมลองแล้วผมว่า สำหรับผมไม่ work ผมว่ามันเหนื่อยแล้วก็เปลืองน้ำยาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้เป็นตัว กระปุกฉีดโฟม ที่ใช้กับปืนแรงดันน้ำนะวิธีเดิมของผมนะครับน่าจะประหยัดกว่า